หลังจากที่ตัดสินใจรับทั้งสี่คนมาเลี้ยงแล้วครับช่วงแรกก็ ทั้งสี่ดูน่ารักกว่าที่คิดนะครับ เปลี่ยนความคิดผมเกี่ยวกับแมวไปเลย แต่พอพวกเขาโตขึ้นเนี่ย แล้วผมก็เพิ่งได้รู้ว่าจริงๆแล้ว ขาวเหลืองส้มแล้วก็สองสีเนี่ย ไม่ใช่แค่แมวจรธรรมดาครับ พวกเขาเหมือนมี วิญญาณอะไรบางอย่างสิงอยู่ พวกเขาคือ อีแมวผีครับ สุดท้ายพอรู้ว่าจะโหดแค่ไหน แต่มันก็อดใจไม่ได้อยู่ดีอะมันน่ารักอ่ะ ก็ต้องให้ข้าวมันอยู่ดีอ่ะ มันหิวอ่ะ